ครับสวัสดีครับช่องคนบ้านนอก101มาพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้สิพาไปเบิ่งพรานสองนายพราน พรานหมดกับพรานทีมเพิ่นเฮ็ดแนวกินแนวอยากให้พี่น้องเบิ่งครับเดี๋ยวไปติดตามกันเบิ่งครับว่ามันเป็นอีหยังอยู่ในโอ่งดินเผาเพิ่นครับไปติดตามกันเบิ่งครับพี่น้องครับ เชิญเลย ครับนี่คือ วิธีการสูตรลับครับจากพรานทีมครับ พี่น้องสงสัยบ่ครับว่ามันคือหยังครับ ติดตาม กันเบิ่งนะครับว่า สูตรพรานทีมนี่สิเป็นจังไดครับอีหยังอยู่ข้างในอ่างครับผม ครับก็มาเบิ่งสองนายพรานครับ เพิ่นเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งว่าผมก็ยังงงอยู่ข้างในมันเป็นหยังในโอ่งนี่ครับโอ่งดินเผาเพิ่นว่า สูตรเด็ดครับพรานทีมว่า ข้างในมันคือหยังเพิ่นว่าเป็นความลับครับบอกบ่ได้ครับ ฝากพี่น้องติดตามเบิ่งนะครับผม เป็นไงบ่คือบ่พรานทีม เพิ่นว่าคือเลยครับพี่น้องเบิ่งไฟลุกบุ่มๆเลยครับ บัดทานเป็นสวบพุ่นล่ะ เบิ่งเด้อ
แต่ก็บ่ได้เฮ็ดโดน
ร้อนละอุ
บ่ได้เฮ็ดโดนแล้วครับสูตรนี้
พานที่ว่าร้อนละอุ
บ่ได้เฮ็ดโดนแล้วสูตรนี้
สูตร
แต่ว่าสูตรเดิมเลย
ไอ้เซียนปอเพิ่นให้ถ่ายทอดมาให้พรานที่มาสมัยตะกี้ครับเพิ่นมาลองเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่า จะเป็นจังได
เฮ็ดแต่สูตรเบาแล้ว
หาเบิ่งติดตามไอ้ อย่างอยู่ในโอ่งนี่แหละผมยังสงสัยอยู่นะครับว่าสิเป็นหยังเป็นวิธีการของเพิ่นนี่แหละครับผม เปิดช็อตออกมาก็สิว่าโอ้ ครับ พรานโหมดกับพรานทีมครับ หาแต่แนวเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับเบิ่ง ครับก็ ไฟร้อนระอุแล้วครับผม ฮ้อนแล้วบ่พรานทีม ฮ้อนแล้วครับ พรานโหมดมันแยงๆๆใต้เขาเนี่ยเดี๋ยวมันบ่ สุกครับผม เฮ็ดแปลกๆครับ ให้พี่น้องเบิ่งสมัยอีพ่อยังเรายังเพิ่นบ่พรานทีม ครับเพิ่นก็ว่า สูตรนี้นะมาเฮ็ดให้เฮากินครับให้เฮาเบิ่ง อันนี้พรานทีมก็เลยเอามาจาก ถ่ายทอดออกมาให้เฮาเบิ่งว่ามันเป็นจังไดครับ วิถีอีสานครับ ผลงานเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันครับพี่น้องครับ ผมก็ยังลุ้นอยู่ว่ามันสิผ่านบ่ผ่านครับนี่ ว่าสิเบิดไอ้ถ่านเป็นกระสอบเพิ่นมั้งนี่
บ่แม่นครับก็เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อก็เปิดใหม่แล้ว
โอ้ ร้อนรู้แล้วร้อนรู้แล้วครับผม ครับ บ่ได้เคยพ้อเลย แต่ผมมาอยู่นี่เห็นแต่คนเฮ็ดสูตรนี่แหม ครับ
องค์สมัยก็ว่ามันหายาก
อ๋อพานที่ว่าเป็นองค์สมัยเก่ามันหายากครับ
ดินเผาแอ่งน้ำผู้เฒ่าเก่าครับ
โอ่งดินเผาแอ่งน้ำผู้เฒ่าเก่า ครับ สูตรเด็ดเลยครับนี่ ร้อนระอุเลยครับพี่น้อง
เราอูไปเลยครับลม
ครับนี่แหละครับวิถีอีสานบ้านเฮาครับ
ครับเอาอยู่ใส่
ถามว่าเบิ่งช็อตเด็ดครับพี่น้องว่า สิผ่านมาผลงานครับ มันสิเป็นจังได ครับ เพิ่นอบหยังกันเนาะบัดนี้เพิ่นเฮ็ดหยังกัน ผมก็สงสัยอยู่ว่ามันเป็นหยัง เอ้อเฮ็ดไปทั่วสองในพันนี่แหม ให้พี่น้องเบิ่ง ใช้เวลาโดนไหมครับพันทิ้งครับ ฮะบอกพี่น้องอยากรู้ไหม ตัวนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงนี่บ่คือว่าประมาณชั่วโมงหนึงครับ
เดี๋ยวนี้ นับจากเดี๋ยวนี้ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
โอ้นับจากตอนนี้ครับ ตอนที่
บ่ได้เฮ็ดโดนแล้วจำบ่ค่อยได้
ประมาณครึ่งชั่วโมงเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดโดนเลยครับ ถ่ายทอดมาจาก
เคยเฮ็ดแต่อยู่ประถมครับ
ไทยโอ้เพิ่นเฮ็ดเคยเฮ็ดแต่อยู่ประถมครับนี่
โดนเติบแล้วครับ
โดนเติบแล้ว
เลยกะบ่ถือที่ไหนครับ
จำมาจากไหนครับนี่
จากกันเซียนปอครับ
โอ้เพิ่นจำสูตรเด็ดมากับเซียนปอครับผม เพิ่นมาลองเฮ็ดให้เบิ่งอีก
เซียนปอพาหากินครับ
โอ้สมัยเซียนปอเพิ่น อยู่ไทยนี่เพิ่นพาหากินเพิ่นได้จำสูตรนี่มาครับ
ฮ้อนเลยมันอูแล้วโดดได้ข้าวเดี๋ยว
ร้อนระอุแล้วครับผม เพิ่นว่าอีกคราวเดียวครับ
พอแล้ว เอานั่งตั้งเมย์เลยล่ะ
พี่น้อง นั่งเซาเมื่อยถ่ายกันนะครับพี่น้องครับผมถ่ายเบิ่งกันครับ
อย่าไปเลย
ครับพันหมดตำเจียวแล้วครับผม ตำเจียวถ่านะครับ ถ่าเบิ่งสูตรเด็ดครับสูตรแซ่บครับ มันมาพันหมด
แม่นครับ
ครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆเลยครับผม ไม่ได้ตัดต่ออย่างไรครับไม่ต้องไปตัดต่อธรรมชาติครับ บ่เปิดก่อนได้บ่ อันนี้บ่มันไอ้ว่ามันใหม่บ่
มันยกออกยาก เนี่ยพอเลย เพราะว่าห่อนมันห่อนยาก
เปิดเทิงคือบ่ใส่ถ่านใส่เทิง
เนี่ยหมวดนั้นนี่ <laughs> เปิดกาเปิด
ครับก็ถ่ายทอดจากช่องคนบ้านนอก101นะครับผม ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ วิถีอีสานบ้านเฮาเป็นจังไดครับผมแบบใดแล้วก็ นี่ครับคือสูตรเด็ดของพรานทีมเพิ่นจำ ผู้เพิ่นเคยถ่ายทอด ให้มาแล้วมาเฮ็ดให้เบิ่งว่า มันสิผ่านบ่เพราะมันก็โดนเติบแล้วครับสูตรนี้ครับ ครับตอนนี้ไฟก็ร้อนระอุแล้วครับ คงทีคงว่าแล้วครับผมเปลวไฟครับ เตาถ่านดินครับ โอ่งดินครับบ่แม่นเตาถ่านดินโอ่งดินเผา ครับเพิ่นมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งหาแต่แนวเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับ ทีมงานก็ได้ครับ นี่นะครับสูตรเด็ดสูตรเด็ดครับพรานทีมว่าถ้าเบิ่งกันนะครับว่า มันสิผ่านบ่ครับข้างในครับผม อะไรอยู่ข้างในนี้ครับ เปิดออกมามันจะเป็นแบบใดครับผม ครับ เตรียมเครื่องเตรียมแจ่วไว้แล้วครับทาแล้วครับ น่าสิแซ่บของเพิ่นล่ะผมเบิ่งแล้ว คันบ่มีหยัง ผิดพลาดครับ พรานทีมว่าเดี๋ยวมาเปิดชมกันครับว่าข้างในมันเป็นหยังครับ ผมก็ถ่ารุ่นอยู่นี่ว่ามันสิผ่านบ่ผ่านครับนี่ ว่าสูตรพิเศษเลยครับนี่ แต่ว่าตัวนี้ เพิ่นว่ามันสิหอมกว่าไอ้ตัวเป็นไอ้อีกอันหนึงครับถ้าใส่ไอ้โอ่งดินนี่เป็นอ่างไอ้
น้ำผู้เฒ่า
โอ้มันเป็นอ่างน้ำผู้เฒ่าครับพรานทีมว่า ครับมันสิหอมเลยครับเพราะว่ามันเป็นไอ้ อ่างดินครับอ่างดิน ครับอาหารที่เราใส่เข้าไปข้างในนี่เฮ็ดออกมาแล้วมันก็สิมีรสชาติกลมกล่อมอร่อยครับ หอมดินเผาครับ คล้ายๆว่าก็เหมือนไอ้เฮาไป เผา เอาจากหยังขี้ตมมาเผาครับบัดนี้มันก็เลยนำมากินมันก็จะออกหอมรสชาติแบบ รสชาติแบบอีสานนัวแบบอีสานครับผม ครับตอนนี้น่าสิได้การนะครับเคลียร์ไฟออกแล้วครับ อันนี้ก็เป็นวิถีอีสานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าง อันยังกับพันทิม
แอ่งน้ำผู้เฒ่าครับ
แอ่งน้ำผู้เฒ่าเก่าครับสมัยตะกี้มันก็สิหอมกว่าครับอาหารเฮาเฮ็ดอาหารเข้าไปในนี่ตัวนี้มันก็จะเป็นหอมกว่าเพิ่นว่าแซ่บกว่าครับได้รสชาติธรรมชาติและรสชาติแบบอีสานครับ มันก็สิหอมครับ คือจั่งเฮาเอาหยังออกมาจากตุ่มครับแล้วมาเผาประมาณนี้ครับ ขึ้นมาจากตุ่มแล้วมาเผาไปครับ ก็สิหอมครับแซ่บกว่าไอ้อีกแบบหนึ่งครับ ผมก็ถามรุ่นอยู่ข้างในเป็นหยังครับนี่มาฮอดบ้านก็เป็นซี้แล้วครับ เลิกงานมาเพิ่นว่าโอ้ยที่เด็ดที่เด็ดครับ ผมก็เลยมาถ่ายให้เพิ่น ถ่ายแบบ เคลียร์ไฟออกแล้วครับมันร้อน ก็สิ เคลียร์ไฟ ออกก่อนเพราะว่ามันได้น่าสิได้เวลาครับ แม่นบ่พันทิม ก็แปลกเลยนะครับผมก็บ่ได้เคยเห็นนะครับ ก็ลางหม้องก็บ่แปลกแต่ว่าเห็นเขาเอาพวกไอ้ ไปใส่โอ่งหยังไปใส่โอ่งมันก็หลายอย่างอยู่หลายช็อตอยู่ครับ นี่ครับวิถีอีสานบ้านเราครับ พอได้กินครับ นี่มันร้อนระอุแล้วครับพี่น้อง เคลียร์ไฟออกแล้วร้อนระอุแล้วครับ โอ้ลมครับลมครับ ยกขึ้นครับ โอ้ครับโอ้ครับสุดยอดครับสุดยอดครับ
พอดีเลยครับ
พอดีเลยครับผมพี่น้องมันก็คือไก่ครับไก่อบ เตาดินครับ
น้ำเดือดปึ๊บ
สุดยอดครับสวัสดีครับ ร้อนระอุเลยครับผมพี่น้อง
ดีทีพอดีเลย
ได้ทีพอดีเลย
น้ำก็เดียด
สุดยอดครับสุดยอดครับ สูตรเด็ดครับถ่ายทอดมาจากไอ้ พานทีมครับ สูตรเด็ดเลยครับสูตรเด็ดเลยครับพี่น้องครับ ครับ แนวเสียบแบบมื้อนี้ครับผม ครับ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 พี่น้องครับ
น้ำในขวดเดียด
น้ำฟดเลยบ่
น้ำฟดเลย
ฟดเลยครับผม ครับ ครับนี่นะครับเป็นวิธีอีสานครับ ไก่อบเตาดินครับ นี่ครับสุดยอดครับสุดยอดครับช็อตเด็ดครับ ครับก็นี่ครับ เดี๋ยวมันกับเข่าครับเด็ดเจียวจิ้มเจียวแซ่บๆครับวันนี้ พอดีเลยครับแปลมาอีกตัวหนึงดู ครับสุดยอดครับสุดยอดครับ
เฉยเลยวันว่าได้แท้มันไก่
ครับแปลมาอีกตัวหนึง ไอ้ มันไอ้ฐานมันเหลืออยู่ครับนี่ เดี๋ยวเห็ดอีกตัวหนึงครับผม โอ้ยครับสุดยอดครับสุดยอดครับพี่น้องครับ ไก่อบเตาดินครับ ไก่อบโอ่งเตาดินครับ ผ่านทีมครับ อันนี้ก็สูตรเด็ดครับ อันนี้ก็ย่างให้ผู้เฒ่ากินก่อนครับผมเดี๋ยวจะไม่ให้อีกตัวหนึ่งครับ ครับ ครับ ผ่านทีมก็ จัดการแล้วครับ ในพี่น้องโอ้ สุดยอดครับสุดยอดครับ อาหารอีสานครับ คีบไหมคีบเอาไหม คีบซับปุ๊บปุ๊บเลยเอาไปให้แม่กินก่อน ถ่ากินอยู่ ครับวิธีอีสานบ้านเฮาครับ เดี๋ยวสิไปย่างอีกตัวหนึงครับผม โอ้ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ดครับพี่น้อง
เสียดี
เสียบบ่ อยากซิมจากคำนี่อยากสดจากคำเนี่ยครับผม สูตรเด็ดสูตรเด็ดสับสิเงี้ยจ้ะล่ะมันจะได้เต็มเต็มคำ
เสีย
ครับ ได้การครับได้การครับพี่น้อง โอ้ผมช่องผม เสียบอยู่นะครับผมจะคำนะครับพี่น้องครับอย่าว่ากันนะครับ โอ้ เปื่อยดีครับ รอตีนเลยผม กินตีนเลยผมสุดยอดเลย พี่น้องบุญนะ แซ่บดีพี่น้องสุดยอด เดี๋ยวไปย่างอีกตัวนึงครับที่ไม้ โอ้เสียบครับเสียบครับทีมพอแล้ว เดี๋ยวอีกตัวนึงโอ้น้ำจิ้มเสียบครับ ครับก็ มาเบิ่งตัวสองครับ ตัวแรกก็พันแล้วครับตัวแรกเอา อบให้ผู้เฒ่ากินมาพันทีม
นะครับ
ให้แม่เพิ่นกินกับไอ้ข้าวครับมื้อนี้ตัวสองเขามาอบไหม ครับ เอาพันหมด มาใส่ ครับมาเบิ่งตัวสองกันสิผ่านบ่ครับตัวแรกผ่านแล้วครับผม ครับค่อยๆใส่ครับพี่น้อง ถ่าเบิ่งอยู่ ครับมีตัวสองนะครับนี่เอาใส่เดี๋ยวโอ้ผมร้อนระอุอยู่ครับนี่ เด็กกันห่อนโดนครับเตาดินครับแต่ว่าผ่านครับ ครับนี่จำไปใส่ก็ได้ครับนี่
เดี๋ยวทางเงี้ยไม่เหลือทางกำแพงเป็นไงเออ
ครับ
ห้อยเสา
จำไปใส่ก็ได้ครับสูตรเด็ดครับ
ห้อยเสา เขียนไป
ได้คุณภาพดีครับแซ่บอร่อยโอ้สุดยอดครับผมซิมเบิ่งสองคำเมื่อกี้นี่โอ้ แซ่บอีหลี สูตรไอ้สูตรเซียนปอ ผ้าเนี่ยในพานทีมเห็ด ผ่านผ่านผ่าน โอ้ขอทาขอทาปกติเขาจะเอาปีบเป็นบ่ครับพันหมด
แม่นครับ
เอาปีบเนาะ
ปีบสิใหม่เร็วกว่าโอ่งครับ
โอ้ปีบสิใหม่เร็วกว่าองค์
ถ้าเอาคุ้มไฟบ่ได้
แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันสิอบอุณหภูมิไว้โดนเนาะแม่นบ่ ไอ้ตะเตาไอ้โอ่งดินนี่มันสิอบอุณหภูมิไว้โดนครับ ตัวสองครับจากนั้นก็ได้กินครับประมาณ เพราะว่าโอ้มันร้อนแล้วมันก็ประมาณไอ้สัก20นาทีครับ30นาทีครึ่งชั่วโมงครับ ตัวเมื่อกี้ก็แซ่บแล้วครับ ซิมเบิ่งแล้วครับผมซิมเบิ่งแล้ว สุดยอดแซ่บอีหลีครับพี่น้อง
ตะกี้มันผ่านโปรเดี๋ยวนี้ผ่านเทียมโตวิ่งเลยเนาะ
เฮ้ยตะกี้ว่ามันเซียนปัว เดี๋ยวนี้ผ่านทีมแล้วแม่นบ่ ไปลุยต่อครับตัวสอง ครับ ตัวเดียวมันบ่พอกันกินครับก็เลยมาเฮ็ดตัวสอง กินต่อครับมัน ครับอันนี้ก็ให้ครอบครัวเนาะแบ่งกันไปอันนี้ก็ให้ ทีมงานกินครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำครับช่องคนบ้านนอก101นะครับผม ถ่ายทอดออกมาจากวิถีอีสานบ้านเฮาครับสูตรเด็ดจากนายพิมพ์ครับ อบไก่เตา อบไก่ อบไก่หยังก็
ไก่อบโอ่ง
ไก่อบโอ่งมันมีเด้
โอ่งอบ
โอ้โห
อบไก่หม้อดิน
อบ ครับสูตรเด็ดจากพานทิมครับ อบไก่
ไก่หม้อดิน
อ่างหม้อดินครับสมัยโบราณครับอ่างน้ำผู้เฒ่าสมัยโบราณพุ่นล่ะครับ มาล่างไม่ใหญ่อยู่นะครับเพิ่นว่าแม่นบ่พานทิม มันเหลือไว้นี่ให้เฮ็ดนี่
ผู้เฒ่าอยู่ถึกให้แล้วครับเอาโอ่งน้ำเพิ่นมาเฮ็ด
เอาโอ่งน้ำเพิ่นมาเฮ็ดผู้เฒ่าอยู่สมัยตะกี้ถึกให้แล้วครับนี่
เฮ้ยบุญอยู่คักเลย
แม่ใหญ่อยู่ถึกด่าเลยครับนี่พานทิมแต่ว่าสูตรเด็ดอีหลีครับแซ่บอีหลีครับสูตรนี้ ครับเบิ่งตัวสองกันครับเบิ่งตัวสองกันครับผมติดตามเบิ่ง ว่าสิผ่านบ่ผ่านครับ นี่ครับตอนนี้ก็ปิดแล้วครับปิดไว้ครับเพราะว่าไม่มีเชื้อเก่าแล้ว จังไดก็ร้อนระอุแล้วครับผมพี่น้อง ถ้าเบิ่งนะครับว่าสิผ่านบ่ผ่านครับตัวสองครับผม ก็ผ่านหมดมาซิมเบิ่งครับให้พี่น้องเบิ่งว่า สิแซ่บปานใดครับไก่ตัวแรกครับเอาคำนี้ครับปานบ่ครับ แซ่บบ่ครับผมเอาอีกคำเอายังไงตอนยังไงพี่น้องจะได้เห็นนั่นนะครับไม่ต้องมีออกกินเลยครับ โอ้โหครับสุดยอดครับโอ้สูตรเด็ดพันหมดสุดยอดครับพันหมดครับ
เรียบครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดครับโอ้สุดยอดครับ นี่ครับ ตัวสองครับกำลังอบไปเลยครับผมพี่น้อง ครับตัวสองครับเพิ่นมาเฮ็ดถ่า ช่วงผมเลิกงานผมก็บ่รู้ว่าข้างในเป็นหยังเนาะพอเปิดออกมาอื้อหือ สงสัยอยู่โดนเติบครับว่ามันเป็นหยังครับ แต่ว่าบ่เคยเห็นครับว่าเขาเอาไอ้ อ่างดินเผา มาอบไก่ครับ นี่นะครับ วิถีอีสาน ครับเบิ้ลเลยอีกแล้วครับเบิ้ลอีกแล้วครับ <laughs> ครับ คนครับสุดยอดครับ อื้อหือครับพี่น้องครับผมก็หัวแต่เคยพอเลยครับแต่ว่าแซ่บอีหลีครับ
เองนำกินไม่
กี่ปุ๋ยว่าเฮ็ดไปทั่วว่าซั่นครับ
โอ้สูตรลับเนาะไว้ให้ได้เห็นดอก
สูตรลับ สูตรลับแม่นบ่นะเพิ่น พานเทียม สูตรลับบ่ครับ เพิ่นว่าสูตรลับเด้อนี่ แจ้นี่ครับลองไปเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้องครับลองไปทำดูนะครับผม นี่เลยครับ นี่ครับ สุดยอดครับสุดยอดครับ ครับ ตัวสองครับ พานที่ว่าใกล้สิผ่านแล้วนะครับเพราะว่าเตามันร้อนอยู่แม่นบ่พานเทียม แม่นบ่ครับผม ครับผ่านหมดครับ สุดยอดบ่ครับ แซ่บบ่แซ่บบ่ครับคลิปนี้ครับ
เฮีย แซ่บครับ ถ้าเฮียแตกของฮ้อน
ฮ้อนครับฮ้อนร้อนระอุครับ ฮ้อนระอุถาเบิ่งผลงานตัวสองอยู่ครับให้พี่น้องเบิ่งว่าการอบไก่ในโอ่งดินเผาครับ
หม้อดิน
นี่นะครับผม สุดยอดครับสุดยอดครับ
นี่สูตรกันสร้างมาเป็น
ครับ ก็มาฮอดช็อตเด็ดตัวสองครับ สิผ่านมาผ่านครับเคลียร์ไฟออกแล้วครับทีมงาน ผ่านทีมครับ ครับให้พี่น้องเบิ่งครับวิถีอีสานครับ ไก่อบ โอ่งเตาดินครับ ไก่อบโอ่ง เตาดินนะครับผม อบโอ่งนี่ครับโอ่งนี่มันเป็นอ่างครับอ่างสมัยผู้เฒ่าเพิ่นเอาไว้เฮ็ดหยังก่อพานทิม
ใส่น้ำกินครับ
โอ่งน้อยใส่
แรงน้ำผู้เฒ่า
แอ่งน้ำกินเอาไว้น้ำใส่น้ำกินบัดนี้ก็เลย ลองมาเฮ็ดอบไก่เบิ่งครับเพราะว่ามีคนพา เฮ็ดพานทิมว่ามีคนพาเฮ็ดก็เซียนปอครับเซียนปอเพิ่นพาเฮ็ดอยู่นาครับ ก็เลยมาถ่ายทอดออกมาให้พี่น้องได้เบิ่ง กันครับ ทันหมดส่องไฟมาจักหน่อยแหน่ เออ พี่น้องเขาบ่เห็น ครับถ้าเบิ่งตัวสองครับช็อตเด็ดครับ เคลียร์ออกแล้วครับ สิผ่านมาผ่านครับพี่น้องครับผม พี่น้องมาเบิ่งตัวสองกัน พี่น้องมาเบิ่งไอ้ตัวสองกันนะครับว่าจะๆเลยว่า สิได้หรือบ่ได้ครับสิได้แบบว่า สุกหรือว่าสิไหม้หรือว่าสิบ่ผ่านครับผม
กินน้ำด้วย
ครับทีมงานยกขึ้นแล้วครับผมค่อยๆครับพันหมดครับ ตรงๆครับพี่น้องที่ได้เบิ่งครับ ครับเบิ่งครับพี่น้องครับ โอ้โหสุดยอดครับ ยังไฟใช้เนี่ยให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย โอ้ครับ น้ำในขวดเดือดบูๆเลยครับพี่น้อง โอ้ครับ แซ่บเลยครับวันนี้ครับ สุดยอดครับสุดยอดครับ EP นี้ครับพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งกันนะครับ อยู่บ้านถ้าว่าบ่มีอุปกรณ์ครบก็ ลองเฮ็ดเบิ่งแต่ว่าไอ้อบเตาโอ่งดินมันสิหอมครับ หอมอีกแบบนึง แซ่บอีกแบบนึงครับ ครับ จังไดก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องคนบ้านนอก101ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานครับเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้เบิ่งครับผม ครับผม ครับสุดยอดบ่ครับ มาตรฐานเลยครับผม ครับ ก็ EP นี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม EP หน้าฝากติดตามนะครับผม ครับผมนี่ครับช่องคนบ้านนอก101ครับอย่าลืมกดติดตามนะครับผม ครับโอ้สุดยอดสุดยอดครับพี่น้องครับ ครับลองไปทำเบิ่งครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่ง ว่าสิ ได้กินคือจังคนบ้านนอกบ่ครับได้กินแบบว่าช่องคนบ้านนอกบ่ครับอันนี้พอดีเลยครับนี่ ครับ EP หน้าเจอกันไหมครับพี่น้องครับสวัสดีครับ สุดยอดครับสุดยอดครับขอบคุณทีมงานครับผม ครับสุดยอดครับพี่น้องสุดยอดครับ ไป กินข้าวเฮา ครับคลิปปากไทยครับ ยกขึ้นเลยครับพันทิ้งครับ ผมชนะว่าได้กินมาเนาะ ครับโอ้ยครับ สุดยอดครับสุดยอดครับ ครับ